ไม่อยากป่วยต้องรู้5เคล็ดลับที่ช่วยให้คุณอายุยืนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย7-8ชั่วโมงต่อวันออกกำลังกายให้เลือดสูบฉีดอย่างน้อยวันละ30นาทีรู้ทันอารมณ์ตัวเองให้สดชื่นอยู่เสมอรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่หรือหาตัวช่วยดูแลสุขภาพด้วยสารสก,กัดจากธรรมชาติ เช่นสารสก,กัดจากละอองเกสรดอกไม้ก็กาลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะน,นี้เพราะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุฟโตสตเตอรรลและสารอาหารมากกว่า300ชนิดมีกรดนิคลีอิกและเมตาบอลิกเอนไซม์ที่ทำงานร่วมกันโดยมีออกซิเจนร่วมมือช่วยการกระตุ้นร่างกายให้สร้างอินเตอร์เฟอรอนที่เมื่อพบเชื้อโรคแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายจะช่วยกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวชนิดโมโนไซต์สั่งเริ่มเดินทับระบบภูมิคุ้มกันอย่างไมโครฟาด ที่เหมือนกองทัพทหารระดมเข้าไปกินกินทำลายเชื้อโรคให้ถูกขับออกไปจากร่างกายได้ในที่สุดรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้แล้วบอกต่อคนที่คุณรักด้วยนะเพราะรู้ทันชุดป้องกันก่อนป่วย